โอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
ร่วงปล่อย
โอ้โหเปิด โอ้โห
คู่นี้ครับเอาแล้วครับพูดง่ายๆไม่สลบไม่หยุดครับกัมพูชาลุย
ต่อยแล้วสนุกครับโอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
ร่วงปล่อย
โอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
ร่วงปล่อยเลยครับ ดูแทบไม่ทันครับ ดูอาการแล้วขายยางกันฟันแล้วก็โบย จุกแอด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 เลยครับ เรียบร้อยครับถึงสิบไปเลยครับโอ้โห เชิญคุณ
โอ้โหเปิด โอ้โห
คู่นี้ครับเอาแล้วครับพูดง่ายๆไม่สลบไม่หยุดครับกัมพูชาลุย
ต่อยแล้วสนุกครับโอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
ร่วงปล่อย
โอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
ร่วงปล่อยเลยครับ ดูแทบไม่ทันครับ ดูอาการแล้วขายยางกันฟันแล้วก็โบย จุกแอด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 เลยครับ เรียบร้อยครับถึงสิบไปเลยครับโอ้โห เชิญคุณมนุษย์ครับ
นี่นะครับโอ้โหต่อยลำตัวก่อนนะครับ แม็กนัมเห็นอย่างนั้นครับก็เลยตามเข้าไปอัดครับหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็บอกว่า liver shot เลยครับคู่นี้
ซี่โครงซี่สุดท้ายครับคุณมนุษย์ครับ โดนเข้าไปเชาะเดียวครับมันจี๊ดขึ้นขั้วหัวใจเลยครับ นี่แหละครับชีวิตนักมวยครับใครไม่เคยต่อยมวยไม่รู้นะครับ รสชาติพิษสงลูกแบบนี้มันเจ็บแบบไหนนะครับโอ้โห ซี่โครงซี่มนุษย์ครับ
นี่นะครับโอ้โหต่อยลำตัวก่อนนะครับ แม็กนัมเห็นอย่างนั้นครับก็เลยตามเข้าไปอัดครับหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็บอกว่า liver shot เลยครับคู่นี้
ซี่โครงซี่สุดท้ายครับคุณมนุษย์ครับ โดนเข้าไปเชาะเดียวครับมันจี๊ดขึ้นขั้วหัวใจเลยครับ นี่แหละครับชีวิตนักมวยครับใครไม่เคยต่อยมวยไม่รู้นะครับ รสชาติพิษสงลูกแบบนี้มันเจ็บแบบไหนนะครับโอ้โห ซี่โครงซี่มนุษย์ครับ
นี่นะครับโอ้โหต่อยลำตัวก่อนนะครับ แม็กนัมเห็นอย่างนั้นครับก็เลยตามเข้าไปอัดครับหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็บอกว่า liver shot เลยครับคู่นี้
ซี่โครงซี่สุดท้ายครับคุณมนุษย์ครับ โดนเข้าไปเชาะเดียวครับมันจี๊ดขึ้นขั้วหัวใจเลยครับ นี่แหละครับชีวิตนักมวยครับใครไม่เคยต่อยมวยไม่รู้นะครับ รสชาติพิษสงลูกแบบนี้มันเจ็บแบบไหนนะครับโอ้โห ซี่โครงซี่